สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ การทำ checkbox อัตโนมัตินะครับใน Google Sheet นะครับ หมายถึงอย่างไรนะครับ สมมติว่า เรามีการ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ A ก็คือสร้างชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไป ส่วนคอลัมน์ B นะครับ เราก็จะใส่ checkbox อย่างนี้ใช่ไหมครับ โดยปกติเราจะ ใส่ checkbox เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ อ่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าเรา ต้องการให้มันสร้างอัตโนมัติ เช่นอย่างนี้นะครับ มานะวีระ เจ้าแก่ อ่าก็จะเห็นว่าผมพิมพ์แค่ช่อง A อย่างเดียว คอลัมน์ A อย่างเดียวนะครับ แล้วก็คอลัมน์ B นะครับ Google Sheet มันก็จะสร้าง checkbox ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็มาติ๊กเอานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็เอาออกนะครับ ปิติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เจ้า โต อ่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะลบแล้วก็ลบออก อ่านะครับ วิธีการนะครับเราก็เข้ามาดูสคริปต์เลยนะครับอ่า extension นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่าอันดับแรกเราต้องสร้างฟังก์ชันที่เรียกว่า on edit ก่อนนะครับ on edit นะครับ แล้วก็ มาสร้าง add ฟังก์ชันที่เรียกว่า add checkbox นะครับ แล้วก็ มากำหนด คอแถวนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กำหนด คอลัมน์ที่เราต้องการใส่ checkbox นะครับ แล้วก็กำหนดชีตนะครับ สมมติว่าผมจะ แล้วก็มาใส่ ตัวแปรนะครับ row แล้วก็ให้เป็น e parameter นะครับ get row นะครับ แล้วก็ column นะครับ e range get column นะครับ เพื่อที่จะ ให้ โปรแกรมมันทราบว่านะครับ เวลาเราพิมพ์ตรงไหนนะครับ มันอยู่ในคอลัมน์ไหนนะครับ อยู่ใน row ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขนะครับ if นะครับ ถ้าคอลัมน์ นะครับ ที่ active นะครับ เท่ากับ target column คือตรงนี้นะครับ และ row นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ start row ก็คือตรงนี้นะครับ เท่ากับ สอง เราจะเริ่มที่แถวที่ สอง ใช่ไหมครับ เพราะว่า แถวที่ หนึ่ง เราให้เป็นหัวคอลัมน์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ sheet name นะครับ ก็คือ ชื่อนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราสร้างชีตที่ สอง นะครับ อ่าก็จะไม่เห็นว่ามันไม่ปรากฏขึ้นใช่ไหมครับ อ่าเราต้องกำหนด sheet name นะครับให้ตรงกันนะครับ โอเค แล้วก็สร้างเงื่อนไขอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้า row นะครับ ถ้า e source get active sheet get range นะครับ row ก็คือ row ที่มันรันอยู่นะครับ คอลัมน์ที่ สอง ก็คือคอลัมน์นี้นะครับนะครับ get value นะครับ เท่ากับค่าว่างนะครับ ก็ให้มันตัวนี้นะครับ row สอง insert checkbox นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำสั่ง insert checkbox นะครับ ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้ว row ตรงนี้แล้วคอลัมน์ที่ สอง มันว่าง มันก็จะเติม checkbox ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับสมมุติว่าผมจะเลื่อน ผมจะขยับ ตรงนี้นะครับ เป็นนามสกุลนะครับ มานี มีตา กามีตา ผมลบเดี๋ยวก่อนนะครับ อามีตา เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่มั่วๆไปนะก็จะเห็นว่าไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราก็มาต้อง เราต้องมาเพิ่ม target column ให้พิมพ์ให้เรียบร้อยก็เป็น สอง นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือเราต้องการให้พิมพ์นามสกุลให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตัวนี้ก็ต้องเป็นสามอ่าเป็นคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะใส่นะครับ ใส่ checkbox กด save นะครับอ่าเดี๋ยวผมผมใส่นี่ก่อนนะครับอ่ะมานี่อ่ายังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราต้องใส่นามสกุลก่อนนะครับอ่าถึงจะขึ้นนะครับ กา มีตา มาแล้ว อา มีตา โอเค ปู ใบหน้า อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้ทันที มันก็จะขึ้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สามารถที่จะเอาไปตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น checkbox หรือว่าเปลี่ยนเป็นใส่สีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ